ออกสตาร์ทไปแล้ว
ไม่ต้องก้มดูเดี๋ยวเขาเข้ามา
จะรอดหรือไม่รอดเหลี่ยมนี้ เฮ้ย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 มึงมาได้ไงวะ มาได้ไงวะไม่วินเว้ยเอาอีกรอบนึงไม่วิน เอาเอาเอา เอาโอ้ยสุดจริงๆครับ ครับ โอ้โหเหลี่ยมนี้มึงสุดจริงๆ ไอ้อันมึงสุดจริงๆนี่ครับ ทางโฮมเซอร์วิส ศรีสวัสดิ์ซาวอิง Offroad ข้าง ปุ้ยเชียงกงอีกชื่อหนึ่งให้ตัดออกใช่ไหม ให้ตัดออกกันเลย โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ เขากลับมาแล้วครับ ไอ้คันนี้นี่จอดสนิทอยู่ที่หน้าอู่ประมาณหกปี หลังจากนั้นปลุกขึ้นมาแข่งในงานนี้แผงฤทธิ์เหลือเกิน ไปแล้วครับเฮ้ย มึงเดี๋ยวก็หล่นแล้วไอ้ไอ้แม่กูนะอยากจะด่ามึงเหลือเกิน ไอ้ไอ้ ไอ้ควายตาล้วน กูไม่รู้จะด่ามึงยังไงที่หลังไม่เอานะอย่างนี้ไม่เอาเตือนไอ้หัวเอสเตือนด้วยทีหลังอย่านั่งแบบนี้อันตราย กูไม่รู้จะด่ามึงก็ยังไงดีไอ้ควายตาล้วน ไม่เอานะเตือนด้วยเตือนด้วยอย่านั่งแบบนี้อันตราย มึงรู้ไหมภาพออกภาพเนี่ยกูเนี่ยโดนด่าตลอดเลย พี่ใหญ่กูเนี่ยเขาด่ากูอย่างเดียวเรื่องความปลอดภัย เอามาทันเลยนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่ง ให้คันเข้ามาก่อน เอา